รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คนข่าววันนี้มาชมกันต่อกับสุดยอดสถานที่อารยสถาปัตย์แห่งปีประเภทศาสนสถานครับ เริ่มจากวัดปากน้ำภาษีเจริญครับ
ปัจจุบันนี้ คนกลุ่มเราเนี่ยถือว่าเป็นคนกลุ่มหลักสำคัญที่ อย่างเช่นคนผู้สูงอายุก็ดีหรือว่าคนเจ็บคนที่พิการก็ดีเนี่ยอยากจะมีโอกาสได้มา แสวงบุญได้มาทำบุญที่วัดนั่นเป็นความดำริของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จที่ว่าทำอย่างไรที่จะให้คนเหล่านี้มีโอกาสเท่าเทียมกับคนปกติ วัดปากน้ำก็เลยมีการทำทางลาดทุกหนทุกแห่งภายในวัดแล้วก็มีห้องน้ำสำหรับคนพิการแล้วก็มีอาคารจอดรถมีทางลาดไปเรียกว่าบริเวณรอบวัดปากน้ำสามารถคนพิการก็ดีและคนผู้สูงอายุเนี่ยสามารถ เที่ยวได้สบาย
วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารจังหวัดสระบุรีครับ และวัดหนองหอยจังหวัดราชบุรีครับ
การที่ทำสถานที่ ที่เพื่อให้ความสะดวกแก่ผู้สูงอายุ แล้วก็แก่ผู้ที่ชราและแก่ผู้พิการและเด็กเป็นเรื่องสำคัญมากเพื่อที่จะแสดงออกชัดว่าแม้แต่ทางศาสนาเราก็มองเห็นความสำคัญในด้านนี้เพื่อจะอำนวยประโยชน์ให้กับทุกท่าน
นี่นะครับสุดยอดอารยสถาปัตย์แห่งปีประเภทศาสนสถานสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมครับ
อารยสถาปัตย์ เย่
อารยสถาปัตย์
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 อารยสถาปัตย์ครับ
อารยสถาปัตย์ เย้